มาแล้วค่ะ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน นะคะ ตัว Hi-Lander แซด พี นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะ บอกเลยคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น โดยประมาณนะคะ คันนี้ลูกค้าประหยัดไปเลยนะ ได้รถสภาพป้ายแดงในราคามือสอง คันนี้เปิดอยู่เพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลรถปี ยี่สิบ ไอบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รถแบบใหม่เอี่ยม ไม่มีไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่มีเรียกว่าไง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอันนี้เราการันตีลงในสัญญาให้อยู่แล้วนะคะ ไมล์สามหมื่นโลลูกค้าประหยัดไป สองแสน ไอบอกเลยว่า แค่พูดก็คุ้มแล้วนะคะ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะ จัดได้เต็มกู้ได้เกินผ่อนสบายๆเลยนะคะ ตามเครดิตลูกค้าเลยนะ ใครอยากจัดเกินเงินเหลือ หรือว่าอยากผ่อนน้อยๆหน่อย ตั้งงบดาวไว้นะคะ เรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้เหมือนกันเข้ามาชมได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เราดูตัวรถกันก่อนดีกว่า ในส่วนของด้านหน้านี่เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นแบบนี้ Isuzu โลโก้เขาเห็นชัดเจนมาแต่ไกลเลยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะ เป็นตัว minor change แล้วนะคะ ด้านล่างของเขาชั้นด้านล่างตรงนี้นะ จะเป็นสีดำ piano black นะคะ ส่วนมากนะรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมานะ เขาจะเน้นในส่วนของสีดำแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อให้รถมันดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนไฟด้านในนะคะ อันไฟโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นไฟ daytime running light นะคะ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คาดด้วยสีดำตรงนี้เลยนะ บอกเลยว่าดูดีและเข้ากันสุดๆเลยนะคะ ในการดีไซน์ของเขาเนาะ เพราะมันจะเป็นสีขาวตัดสีดำแล้วก็มีโครเมียมด้วยยังไงมันดูดีอยู่แล้ว และเป็นสีขาวด้วยนะคะ ใช้งานไม่เบื่อแน่นอน เราดูในส่วนของนี่บ้างดีกว่าล้อโหล้อใหญ่มากนะคะ เป็นตัวยกสูงจากศูนย์นะคะ แม็กลายใหม่แล้วเป็นของ Isuzu เขาเองเลยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานมาน้อยคือเรียกได้ว่ารถมันพร้อมใช้งานลูกค้าออกไปใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะคะ ตัว Hi-Lander นะคะ โลโก้อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะนะคะ ขอบยางแน่นปึกนะคะ มีกันสาดด้านบนของ D-Max เขาเองนะ ตัวจับนะคะจะเป็นโครเมียมมี keyless มาให้ด้วย ตัวยกสูงไม่ต้องกลัวว่าขึ้นลงลำบากหรือเปล่านะคะ เขามีบันไดขึ้นมาอ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเขาดีไซน์แบบในส่วนของไฟเขาดีไซน์มาแบบดูดีเลยนะคะ แล้วก็โลโก้นะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัว แซด พี ของเขานะ ดูด้านในก่อนเลยดีกว่านะคะ คันนี้รถปี ยี่สิบ แม็กไลเนอร์ยังไม่ช้ำเลยนะคะ อาจจะมีสกปรกสกปรกบ้างเก็บงานให้นะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานอยู่แล้วนะได้พาไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปชมกันครับไป อ่าเดี๋ยวไอพาชมดูด้านในกันบ้างดีกว่าคันนี้เลย เป็นตัว cab smart cab นะคะ เราดูฟังก์ชันด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ถือว่าตอบโจทย์หลาย ๆ คนเลยนะ ใครที่จะใช้เป็นรถบ้านนะคะรถครอบครัวฟังก์ชันของเขาอ่ะให้มาแบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาตอบโจทย์อยู่แล้ว หรือว่าจะใช้เป็นรถขนของนะคะ คันนี้มันเป็น cab แน่นอนว่าการจุของด้านหลังมันได้เยอะมากอยู่แล้วนะคะ เราดูภายในแบบนี้เนาะอ่ะเริ่มมาตั้งแต่แผงประตูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะดำได้สีขาวนะคะ ตัดกันมานะแล้วก็จะมี soft touch ด้วยนะโซนด้านหน้าของเขาดีไซน์มาแบบว่าไม่ได้แบบว่าเรียบๆอย่างนี้นะเขามีดีไซน์ของเขานะคะเลื่อนลงมานิดนึง อันนี้เราจะได้มาเป็น เอ่อเกียร์ธรรมดานะคะหก speed คือถุงเกียร์เขาคือดูแข็งแรงแน่นหนา แล้วก็คือไม่กรอบไม่แห้งนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้นะจะเป็นช่องใส่แก้วน้ำคือลึกเลยนะ นะคะแล้วก็จะมีที่พักแขนช่องใส่ของตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาตรงข้างหน้าบ้างดีกว่านะ ข้างหน้าพวงมาลัยไม่ช้ำไม่หลุดไม่ลอกนะคะ ถือว่าโอเคนะพวงมาลัย multifunction นะคะสองฝั่งเนาะแล้วก็นี่เลยนะคะกับรถปี ยี่สิบ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คือใช้งานมาแบบน้อยมากแล้วเราการันตีให้เลยนะคะ รถสวยไมล์แท้แน่นอนนะคะเราดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่า คันนี้เบาะนะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะแล้วก็จะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำห่อหุ้มสรีระดีไซน์มาสวยนะก็เดี๋ยวพา นั่งด้านหลังบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะนี่ค่ะเราดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะถือว่านั่งสบายแล้วกันนะคะ นั่งสบายไม่คับแคบนะ ก็รถครอบครัวก็ได้รถทำงานก็ได้นะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยรถเรียกได้ว่ารถสภาพป้ายแดงนะคะ ในราคามือสองนะคันนี้ประหยัดไปมากกว่า สองแสน แน่นอนนะคะคันนี้นะของเราขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่ได้ไปยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนนะไอ้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะเต็นท์รถกฤษฎากู๊ดคาร์ตอนนี้มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้วห้ามพลาดเลยนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย